สวัสดีครับ ผมนายภูเนศจันทรัตน์ครับ ประธานสภาเด็กและเยาวชนตำบลอีปาดครับ วันนี้ผมรู้สึกยินดีมากเลยนะครับ ที่ได้มาจัดโครงการนะครับที่โรงเรียนบ้านอีปาดครับ ในโครงการปันน้ำใจให้น้องกิจกรรมจิตอาสาร่วมใจพัฒนาสถานศึกษาให้น่าอยู่นะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับทำให้น้องๆนะครับได้ทำงานเป็นหมู่คณะนะครับ แล้วก็มีจิต อาสาในด้านต่างๆนะครับขอบคุณครับ
ครับในวันนี้นะครับ ฝ่ายปกครองบ้านอีปาด และก็ ศิษย์เก่าโรงเรียนประสานมิตรวิทยาร่วมด้วยทางสำนักงาน เด็กและเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้ร่วมกิจกรรมทาสีรั้วโรงเรียนบ้านอีปาดเพื่อเป็นจิตงานจิตอาสาขอขอบคุณทางด้าน บ้านเด็กและเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษนะครับขอขอบคุณจิตอาสาทุกท่านคณะครูอาจารย์พร้อมด้วยวันนี้นะครับมี จิตอาสาทางวัดบ้านอีปาดมาด้วยนะครับร่วมเป็นโครงการดีๆของบ้านวัดโรงเรียนร่วมด้วยช่วยกันทาสีรั้วโรงเรียนบ้านอีปาดขอขอบคุณมากครับผม
ก็ในนามตัวแทนของโรงเรียนบ้านอีปาดนะครับก็ขอบคุณ สภาเด็กและเยาวชนตำบลอีปาดนะครับที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆให้กับ โรงเรียนของเรานะครับ ขอบคุณ ผู้มีจิตอาสาทุกท่าน ขอบคุณ งบประมาณจากบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษนะครับและขอบคุณคณะครูขอบคุณจิตอาสาทุกๆคนนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันและก็ดูแลโรงเรียนของเราขอบคุณมากครับขอบคุณจากใจจริงขอบคุณครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนงบประมาณนะครับในการเลี้ยงดู คณะทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านสสุกัญญาสุกัญญาการเกษตร ชุมชนบ้านอิปาด ทุ่งเทินบะหมี่เกี๊ยวนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
แล้วก็ ปั๊มน้ำมันไทยสีทอง
ปั๊มน้ำมันนะครับไทยสีทองสาขาบ้านอิปาดนะครับสนับสนุนเยอะมากเลยครับทุกภาคส่วนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับก็
คุณ วันนี้นะครับขอขอบพระคุณท่านที่ให้ความร่วมมือในการทำอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณสุนทร คุณศิริกุลชราศรีมอบเงินเป็นค่าอาหารวันนี้ 2,000 บาท คุณรัชนี คุณสันอีก 2,000 บาท เกตวณี 500 บาท แล้วก็ท่าน
เจ้าว่า
เจ้าที่การสมศักดิ์จันทรโชโตนะครับ อีก 500 บาทในวันนี้น้ำดื่มจันทาทิพย์ เงิน 500 บาท แล้วก็เครื่องดื่มและขอขอบพระคุณชาวบ้านอิปาดทุกท่านนะครับ ถือว่ามอบน้ำใจให้กับทางโรงเรียนวันนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับ
ค่ะในนามของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษนะคะ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้ร่วมมือกับสภาเด็กและเยาวชนอบตอีปาดนะคะ โรงเรียนบ้านอีปาดทำโครงการปันน้ำใจให้น้องนะคะ ในวันนี้เรามาทาสีโรงเรียนกันค่ะ เพื่อที่พัฒนาโรงเรียนของเราให้เหมาะแก่การศึกษา ได้สีเขียวและสีส้มนะคะรั้วโรงเรียนของเราสดใสมาก วันนี้ดีใจมากค่ะที่ได้ร่วมกับน้องๆ โรงเรียนบ้านอีปาด สร้างสรรค์โรงเรียนขึ้นมาเพื่อให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น เป็นการพัฒนาโรงเรียนและชุมชนของเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ทางโรงเรียนขอขอบคุณพี่ๆ ขอบคุณชุมชน ขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลอีปาด ที่ทำให้กิจกรรมในครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ พวกเราขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย